สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมามื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้พ้อกันแต่เช้า มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ทงไฮ่ทงนายามมื้อเช้าอากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศแจ่มใส สดชื่น มื้อนี้มามาหน้าสิมายามรอบพาพี่น้องไปยามรอบ บ่ได้ยามรอบสองมื้อแล้วเป็นจั่งใดน้อสิถืกหยังบ่น้อ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลย ใส่รอบกบไปบ่ได้ยามสองมื้อแล้วเป็นจั่งใด ข้าแต่ยากอยู่ทางสวน มาเบิ่งกันน่ะ มีหยังบ่ โอ้ปลาซิวน้อย ปลาซิวน้อยปลาเข็งน้อย ปลาซิวน้อยปลาเข็งน้อยมาเข้าเอาเอาไว้ในนี่ละเอาไว้ ล่อกบให้กบมาเข้า <coughs> กบน้อยเบิดแล้วบ่คือบ่เห็นมาเข้า เอาหลังนี้บ่ถืกพี่น้องหลังนี้บ่หมานไปเบิ่งหลังใหม่ ไปเบิ่งหลังที่สอง หลังแรกบ่หมาน โอ้น้ำบาดาลพี่น้อง เปิดน้ำบาดาลลงสระไว้ เปิดไว้เรื่อยๆบ่ให้มันบก มายามใดก็เปิดใส่ แต่ว่าบ่ทันมีแผงโซล่าร์ดอกพี่น้องยังใช้ไฟฟ้าอยู่ มาฮอดก็เสียบปลั๊กปั๊บน้ำก็ไหลทันทีเลย เดี๋ยวมีโอกาสมีเงินมีทองผมสิเอาแผงโซล่าร์ลงอยู่ ไปดูหลังที่สองกันเลย นี่หยังวะเนาะหลังที่สอง โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง สดชื่นแจ่มใส อากาศดีดีที่ทุ่งไร่ทุ่งนา ไปเบิ่งหลังที่สองมีหยังบ่ โอ้บ่หมานพี่น้องหลังนี้ก็บ่ถือ แต่ปลาเข็งมีแต่ปลาคอน้อยตัวนึงอยู่ในนี่ บ่หมานมื้อนี้บ่หมาน กบน้อยมันเบิดแล้วบ่แถวนี้ ยามรอบบ่หมานหาแนวเอาก่อนพี่น้อง ที่พ่อเพิ่นสอนว่าไปป่าอย่ามาใดหาฟืนตายมาแกล้งก้นหม้อเพิ่นว่า หาแนวเอาตัวบาดนี้ หาเก็บผักเก็บหญ้าไปตัว ได้หยังน้อช่วงนี้หน่อไม้ก็บ่ปง เอาบักฮุ่งบ่เนาะเบิ่งบักฮุ่งก่อนมีบักฮุ่งเฮิมบ่ เอาบักฮุ่งเฮิมไปตำก็ได้ตัวพี่น้อง มื้อนี้ยามรอบบ่หมานบ่ได้กบจักโต เอาบักฮุ่งแล้วบาด หาบักฮุ่งเฮิมไปตำ โอ้มีอยู่มีอยู่ พุ่นน่ะบักฮุ่งเฮิมมีฮอดหน่วยสุกตัวนั้นพี่น้องโอ้บ่ได้มานะ สองมื้อบักฮุ่งสุกเลย หาไม้หาไม้ต่อยกัน มีฮอดหน่วยเฮิมหน่วยสุกพี่น้องบักฮุ่งพันธุ์ดี ตำแซ่บๆเด้อบักฮุ่งต้นนี้ กินสุกก็หวาน บักฮุ่งพันธุ์ดี ฮึ โอ้คือลงมาหลายใช่ นี่มันลงมาบักหลายเลยพี่น้อง <laughs> ลงมาบักหลายเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเที่ยวเสียเวลาพี่น้อง บ่ได้ปูได้ปลาก็ต้องหาแนวเอาให้ได้ นี่แหล้วแนวเอาบุ้ยบกฮุงสุก ไม่เฮิมไปตำน้ำ มือสุกไปกินหวานพร้อม เอาละพี่น้องมื้อนี้ ได้ของกินแล้ว เข้าบ้านละบาดนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุคนอย่าเจ็บอย่าจน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้สักก่อน ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไปนะครับเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องสำบายดีสุผู้สุคน คลิปหน้าพ้อกัน สวัสดีครับ